สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่กัญญาภัคจะบอกว่าเลขข้ามเศียรพระเป็นยังไง เดี๋ยวพี่กัญญาภัคจะเขียนให้ดูนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นฐานพระนะคะ ฐานพระ เราก็จะนับหนึ่งจากซ้ายมือนะคะ ให้นับหนึ่งจากซ้ายมือ หนึ่งแล้วก็ลากขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้ลากขึ้นมานะคะ หนึ่งแล้วก็สอง ให้ลากลงมาเป็นสามนะคะ สามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เลขกันเลขข้ามเศียรพระนะคะ พอเราลากได้แล้วนะคะ ถ้าเราฝันเห็นพระพุทธรูปนะคะ หรือฝันเห็นพระ ถ้าเรายังไม่มีตัวเลขนะคะ ถ้าเรายังไม่มีตัวเลขเราก็จับคู่ จับคู่อย่าง369เนี่ย บนยังไม่เคยออกนะคะ 693 3 369 396เนี่ย เป็นเลขอาถรรพ์ ถ้าจะออกก็คือ 36 63 6996หรือก็3993จะออกสองตัว แต่ว่าสามตัวนี้ยังไม่เคยออกนะคะ เพราะว่าเป็นเลขอาถรรพ์ แต่ว่าลอตเตอรี่นะเคยออกแล้ว936ลอตเตอรี่สามตัวหมุนสี่ครั้งสมัยก่อนนะคะ แล้วก็เลขข้ามเศียรพระเนี่ย งวดก่อนนู่นก็ออก96 196ก็ออกสองตัวนะคะ แล้วก็มา07 07แล้วก็มาออกโต๊ด 4741ออกโต๊ด อันนี้ก็คือเลขวันพระ เลขข้ามเศียรพระวันพระ ก็ซื้อได้นะคะ ตัวนี้ก็เคยออกบ่อย 2552 258 8558นี่ก็คือเลขข้ามเศียรพระนะคะ เลขพวกนี้จะออกแต่ถ้าเป็นสามตัวนี้จะไม่ค่อยออก ถ้าออกก็จะเป็นออก6996ออกเลขจับคู่นะคะ สมมติว่าถ้าเราเห็นฝันเห็นพระหรือว่าเป็นหวยวันพระ เป็นหวยออกวันพระข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เลขข้ามเศียรพระ เลขข้ามเศียรพระก็จะมี มี 074 กับ 741 741 นะคะ แล้วก็ 258 แล้วก็ที่เหลือเราก็เอามาจับคู่กันนะคะ อันเนี้ยเป็นเลขอาถรรพ์ไม่ค่อยออก แล้วก็จับคู่ จับคู่สองตัว จับคู่สองตัวนะคะ อย่างสมมติว่าเราชอบใช่ไหมคะ ชอบเลขอะไร 258 เราก็จับ อันนี้สามตัว แล้วก็จับสองตัว งวดที่แล้วออก 417 นะคะ เลขข้ามเศียรพระ ออกแทบทุกงวดเลยค่ะ เลขข้ามเศียรพระ เฮาก็มาจับคู่เลข 25 52 41 14 เนาะค่ะ 58 85 58 85 69 96 เนี่ย เราก็ไปหาเลข ใครมีเลขดับนะคะ ใครมีเลขดับแล้วก็ตัดออก ส่วนมากจะออกเลขข้ามเศียรพระนะคะ อันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ